อะไรครับผม
ครับผม
จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะไม่เกี่ยวกับว่าหน้าตาจะดีไม่ดีครับเอาจิตใจดีดีกว่าครับผม
เรียกได้ว่านอกจากจะหน้าตาหล่อแล้วเนี่ยหัวใจยังหล่อมากด้วยนะครับพูดถึงหัวใจที่หล่อมากเนี่ยนะครับข่าวที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้
ครับ
Nadech ไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลน้องมอมแมมใช่ไหมครับไหนลองเล่าวินาทีที่
น้องแมนครับผม ครับ
Nadech ได้เห็นคลิปของน้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับตอนนั้นเขารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ตอนแรกที่ได้ดูคลิปก็รู้สึกว่า ไม่คาดคิดว่า เราจะได้เหมือนกับ เป็นกำลังใจให้กับ มากใครสักคนมากขนาดนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็พอจะรู้ว่ามีคนชอบในผลงานเรานะฮะแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ละครที่เราเล่นหรือว่าตัวละครที่เราเป็นก็คือสายชลเนี่ยจะทำให้เด็กน้อยคนหนึ่งซึ่ง เขามีกำลังใจจากตรงนี้ฮะแต่โดยส่วนตัวน้องเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก
ครับ
ครับผมก็ยินดีกับน้องด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนในที่นี้อนุโมทนาบุญด้วยด้วยกันครับผมเพราะว่า น้องแบบว่าผมรู้สึกว่าเราได้บุญเหมือนกันนะฮะในการช่วยชีวิตคนหนึ่งเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
มีน้องๆก็ฝากถามมานะครับด้านหลังเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ย Nadech ก็กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับคอนเสิร์ต 4+1 ครับผมก็มีพี่มาริโอนะฮะพี่บอยพี่หมากเคนภูมิภูมิแล้วก็ผมครับผมที่ได้ขึ้นไปมีใครได้ไปดูบ้างไหมเอ่ย ยกมือให้หน่อยยกมือไม่ได้ไปดู
พูดถึงคอนเสิร์ตนี้หน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วครับ
ก็วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ก็จะเริ่ม นะก็จะแบบว่า on stage กันแล้วก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มโชว์กันแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะกดดันมากเพราะว่าก็ซ้อมหนักกันพอมากพอสมควรครับผม
ครับ ครับผมระหว่างร้องเพลงกับเล่นละครเนี่ยคิดว่าไหนมันยากกว่ากันครับ Nadech ครับ
ผมว่าร้องเพลงยากกว่า
ร้องเพลงยากเลยนะ จริงๆแล้วต้องเป็นคนที่ร้องเพลงเสียงดีจริงไหมครับเคยถามไหม Nadech ร้องเพลงเก่งไหม ถามไหม
ถามก่อนเดี๋ยวโกหกเมื่อกี้ร้องเพี้ยนไหม
คนฟังเลยก็ดูดีไปหมด หายใจก็ตรงคีย์นะ อยากให้บอกชาวหาดใหญ่ได้ไหมว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีอะไรพิเศษพิเศษ สำหรับคนที่จะได้ไปดูบ้างเลย
สำหรับบอกเลยว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ไปดูนะฮะ เราจะมีซีดี
ครับ
ทำออกมาเพื่อให้คนที่ไม่มีโอกาสได้ไปดูเนี่ยได้ซื้อกัน นะฮะบอกไว้ก่อนแล้วก็ถึงใครที่ไม่ได้ดูก็ไม่ต้องเสียดายเพราะเรามีซีดีเดี๋ยวเราจะทำครับผม
ครับ
ส่วนบนคอนเสิร์ตเนี่ยเรามี guest มากมายเลยนะฮะจะมีแขกรับเชิญมากมายแต่ละศิลปินเนี่ยก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษทั้งนั้นเลย แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
ผมก็อาจจะมาแนวอีสานแต่ว่าก็ไม่ใช่อีสานตลอดไปก็อาจจะมีแบบว่าเป็นแนวแบบว่า ร้องแบบว่าร้อง แรปอะไรนี้บ้าง R&B อะไรนี้บ้างครับผมมีเต้นมีแบบว่า
แล้วบ้าง ใช่ไหม
อะไรเพลงอะไรนะ
ที่แบบว่าปล่อยจับบ้างอะไรบ้าง
มีครับมีครับ
ใช่ไหม ใครที่มีบัตรอยู่แล้วเนี่ยเตรียมตัวไปดูลีลาของณเดชน์ได้
โอ้โหทั้ง5คนเลยรับรองอ้าปากหวอ
เย้อ่ะใครที่มีบัตรแล้วเตรียมตัวไปวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ อิมแพคอารีนาใช่ไหมครับเมืองทองธานีอ่ะตอนนี้
ครับผม
ไม่ได้รับบัตรเลย อย่างที่บอก
ขอบคุณครับ
ว่าวันนี้ณเดชน์มี ของขวัญมาแจกให้กับชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับเป็น
โอ้โห ตัวผมเองครับ
ไม่กอดจนกว่าณเดชน์จะหายใจไม่ออก
นี่ มีรูป
รูปของลายเซ็นนะครับ
อันนี้เป็นรูปต้องแคบหน่อยได้ไหม
เอากล้องไหนกล้องไหนกล้อง นี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
เนี่ย
รูปพร้อมลายเซ็นรูปพร้อมลายเซ็นเนี่ย ตอนนี้อย่างที่เราบอกไว้เราอยากได้รูปพร้อมลายเซ็นแล้วก็มาอยู่ใกล้พี่ณเดชน์นะครับ ขอ เป็นผู้ที่ต้องการจะร่วมสนุกครับเป็นผู้หญิงสัก5 คนผู้ชายสัก5 คนนะครับ ด้านซ้ายอย่างที่บอกว่าขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งไหนพี่สตาฟนะครับช่วยพาตัวขึ้นมาด้วยนะครับขึ้นฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวพี่สตาฟช่วยพาตัวมา
ให้เราไปขึ้นมาโอ้โห
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ชอบขนาดนี้ เด็ก9 คนนะถึง9 คนตอนนี้ผู้ชายอีก4 คนและผู้หญิง5 คนนะครับ เตรียมตัวเดี๋ยวคุยกับน้องคนนี้ก่อน
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องเจ
น้องปู
ตอนไหน
ป .3
วันนี้มากับใคร วันนี้มากับใคร คนเดียว เหรอ ดูแลตัวเองดีๆนะ ลงไปแล้วมันโดนนะ
น้องปูชอบพี่ณเดชน์มากขนาดไหนครับ มากที่สุดเลย แล้วปูรู้ไหมว่า ละครเรื่องแรกที่พี่ณเดชน์เล่นเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ เดี๋ยวถามน้องปูได้ไหมครับน้องปูครับในเรื่องเงารักลวงใจพี่ณเดชน์เล่นเป็นตัวละครชื่ออะไรครับ แกล้งเด็กขนาดนั้น เป็นผู้กล้าอีก9 คนมายังเอ่ยเดี๋ยวทีมงานสกรีนมาแล้วกำลังมาเอางี้ครับเดี๋ยวให้น้องฟิวเนี่ยนะครับได้โอกาสรับรางวัลก่อนเลยน้องเดชรู้นามสกุลพี่ณเดชน์ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชอบที่สุดเลยพี่ Nadech คูกิมิยะ รู้ยังนามสกุลพี่ Nadech ไหนลองบอกนามสกุลพี่ Nadech สิครับ มีปัญหาเชิญซ้อนนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวรับไปก่อนขอให้สองรูปเลยนะขอบคุณครับ
ดีใจเลยนะเดี๋ยว
น้องบิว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 พี่เพชรพี่เพชรน้องบิวมาก่อน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมารวมตัวกันนิดนึงมารวมตัวนิดนึงเนี่ย ได้มากี่คนแล้ว1 2 3 4 5 6 7